วิธีเลือกซื้อที่ดินแบบเงินผ่อน ควรพิจารณาอะไรบ้าง เพื่อให้คุ้มค่าและไม่เป็นภาระในระยะยาวครับ ผมจะสรุปเป็นแนวทางง่าย ๆ ให้ดังนี้ วิธีเลือกที่ดินเงินผ่อน 1. ดูทำเลก่อนเป็นอันดับแรกว่า ใกล้แหล่งชุมชน เช่น ตลาด โรงเรียน โรงพยาบาล ถนนหลัก มีศักยภาพในอนาคต เช่น ใกล้ถนนตัดใหม่ เขตอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัย เลือกที่ดินที่เดินทางสะดวก มีถนนคอนกรีต หรือลาดยางเข้าถึง 2. ตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ ดูว่าเป็นโฉนด น.ส.4 จ. หรือ น.ส.3 ก. ดีที่สุดคือโฉนดครุฑแดง ตรวจสอบว่าไม่ติดจำนอง ไม่ติดคดี มีเลขที่โฉนดชัดเจน สามารถนำไปโอน หรือจำนองกับธนาคารได้ 3. เงื่อนไขการผ่อน เช่น ต้องวางเงินดาวน์กี่เปอร์เซ็นต์ของราคาที่ดิน ค่างวดต่อเดือนเท่าไหร่ ระยะเวลาผ่อนกี่ปี ดอกเบี้ย หรือค่าธรรมเนียมอื่นๆ เงื่อนไขโอนกรรมสิทธิ์เมื่อผ่อนหมดแล้ว หรือปิดจบก่อนกำหนดหรือไม่ 4. ความน่าเชื่อถือของโครงการ เจ้าของโครงการ หรือผู้ขาย มีประสบการณ์ขายที่ดินหรือไม่ มีรีวิว หรือมีลูกค้าที่ซื้อไปแล้วจริงหรือไม่ มีสัญญาซื้อขาย ต้องเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน 5. วางแผนการเงิน เพื่อเลือกที่ดินไม่เกิน 20 ถึง 30% ของรายได้ต่อเดือน จะไม่กระทบชีวิตประจำวัน คิดเผื่อค่าใช้จ่ายอื่น เช่น ค่าโอน ค่าถมดิน ค่าก่อสร้างในอนาคต สรุปสั้นๆ คือ เลือกที่ดินเงินผ่อน ต้องดูทำเล บวกเอกสารสิทธิ์ บวกเงื่อนไขการผ่อน บวกความน่าเชื่อถือผู้ขาย บวกภาระหนี้ที่ไม่เกินกำลัง
หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจในการเลือกผ่อนที่ดินนะครับ คลิปต่อไปจะมีข้อมูลอะไรมาฝากอีก รอติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ